ที่จังหวัดหนองคายนี่ก็ฝนที่ตกต่อเนื่องส่งผลดีต่อเกษตรกรผู้ปลูกไผ่เลี้ยงที่หนองคายนะครับนอกจากจะขายหน่อไม้สดแล้วก็ยังขายต้นพันธุ์นะครับซึ่งก็เป็นที่ต้องการของลูกค้าทั้งไทยและลาวนะครับโดยเฉพาะลูกค้าลาวที่สั่งซื้อครั้งละหลายๆต้นเลยทีเดียว
ค่ะ
นี่นะฮะ
จากการที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในจังหวัดหนองคายนะคะก็ส่งผลดีกับพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะไผ่เลี้ยงที่บ้านนาพิพานตำบลปากโคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายที่ขณะนี้ไผ่เลี้ยงที่ปลูกไว้เนี่ยเริ่มแตกหน่อออกมาเป็นจำนวนมากเกษตรกรที่ปลูกนำไปขายทั้งที่เป็นหน่อสดมีการแปรรูปพร้อมทั้งนำไปปรุงเป็นอาหารที่ตลาดสดแจ้งสว่างตำบลหนองกอมเกาะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายที่อยู่ริมถนนบายพาสไปด่านพรมแดนหนองคายนะคะก็มีลูกค้าทั้งไทยและลาวเข้าไปจับจ่ายซื้ออาหารสดที่ตลาดแห่งนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งหน่อไม้เป็นที่นิยมของลูกค้าทั้งไทยแล้วก็สปป.ลาวขณะนี้ก็เรียกได้ว่ายังไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกไผ่เลี้ยงไว้เป็นอย่างดีค่ะ
นายสุวพิษศรีวงศ์นะครับอายุ 58 ปีเป็นเกษตรกรชาวตำบลปะโคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายก็บอกว่าปลูกไผ่เลี้ยงไว้บนเนื้อที่กว่า 3 ไร่นะครับซึ่งก็ขณะนี้ไผ่เริ่มแตกหน่อขึ้นมาเป็นจำนวนมากนะครับจึงเก็บไปขายที่ตลาดสดทุกวันและก็เป็นที่ต้องการของลูกค้าทั้งไทยและลาวนะครับโดยเฉพาะลูกค้าชาวลาวจะมารับซื้อที่ตลาดส่วนราคาขายหน่อสดขณะนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 40 บาทนะครับซึ่งก็ถือว่าราคาดีมากนอกจากขายหน่อสดแล้วเนี่ยก็ยังมีหน่อไม้ต้มและก็มีการแปรรูปให้เป็นหน่อไม้ที่พร้อมนำไปปรุงอาหารได้ทันทีทำให้มีรายได้เฉลี่ยต่อวันไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับนอกจากนี้ต้นพันธุ์ของไผ่ก็ยังเป็นที่ต้องการของลูกค้าทั้งไทยและก็ลาวอีกด้วยนะครับซึ่งต้นเนี่ยก็จะจำหน่าย 3 ต้น 100 บาทนะครับโดยขณะนี้มีลูกค้าชาวลาวมาจองซื้อต้นพันธุ์จำนวนหลายพันต้นจนผลิตไม่ทันแม่เป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรนะครับฝนตกลงมาเนี่ย
ค่ะ
นะส่งผลดีหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ